ปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขของมาดามแป้งหลังนั่งแท่นประมุขบอลไทยคนใหม่มีอะไรบ้างไปรับชมกันครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำชนะการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยการกวาดไปทั้งหมด หกสิบแปด เสียงจากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม เสียงครับซึ่งการชนะเลือกตั้งในครั้งนี้ทำให้มาดามแป้งกลายเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยคนที่ สิบแปด และนอกจากนี้มาดามแป้งยังเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยอีกด้วยครับโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำจะอยู่ในตำแหน่ง สี่ ปี ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้ต้องรอทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าตรวจสอบก่อนที่จะส่งเรื่องให้การกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการต่อไปครับก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าทั้งสมาคมรวมไปถึงไทยลีกเองก็ประสบปัญหาต่างๆมากมายที่สะสมมานานและไม่ได้ถูกแก้ไขเสียทีหลายคนจึงเชื่อว่าการเข้ามาของมาดามแป้งจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ หนึ่ง ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยที่มีมูลค่าลดลงอย่างน่าใจหายปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยน่าจะเป็นปัญหาลำดับแรกๆที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนครั้งหนึ่งไทยลีกเคยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทแต่ปัจจุบันลดลงเหลือแค่ ห้าสิบ ล้านบาทเรื่องนี้เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระแสคนดูที่ลดลงลิงก์เถื่อนหรือแม้กระทั่งการที่สมาคมชุดเก่าไม่สามารถหาผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้ทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องทางการเงินตามมา สอง ไทยลีก สาม ที่เปรียบเสมือนทีมรากหญ้าทีมไทยลีก สาม เป็นทีมระดับภูมิภาคของแต่ละจังหวัดดังนั้นทีมเหล่านี้จึงเป็นทีมที่เป็น local ขนาดแท้แต่ปัญหาคือด้วยวัฒนธรรมการดูบอลของบ้านเราอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนต่างประเทศทำให้คนไม่เข้าสนามเมื่อคนไม่เข้าสนามก็ไม่มีเงินเข้ามาทีมระดับภูมิภาคก็อยู่ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าเบื้องต้นสมาคมอาจจะเป็นตัวกลางในการหาผู้สนับสนุนไทยลีก สาม ทำให้ลีกภูมิภาคจะมีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อไทยลีก สาม มีความมั่นคงทีมไทยลีก สอง จนไปถึงไทยลีก หนึ่ง ก็จะมีความมั่นคงตามไปด้วยนั่นเอง สาม การจัดโปรแกรมของไทยลีกที่ไม่สอดคล้องกับทีมชาติยกตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้ช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรแกรมฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายจะเตะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมและเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมช่วงบ่ายแต่ไทยลีกนัดที่ แปดดันมีโปรแกรมลงแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนั่นหมายความว่านักเตะที่รับใช้ทีมชาติจะมีเวลาพักแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นซึ่งปัญหานี้อาจจะมีการพูดคุยทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งฟุตบอลลีกและทีมชาติให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนี่เป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีปัญหาอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขทั้งในเรื่องการแทรกแซงการทำงานความโปร่งใสเงินอัดฉีดและการต่อยอดฟุตบอลเยาวชนแต่ด้วยความที่มาดามแป้งมีใจรักและคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานทั้งในบทบาททีมชาติและสโมสรเชื่อว่าน่าจะเห็นปัญหาเหล่านี้ดีและน่าจะเตรียมแผนงานสำหรับการกอบกู้วิกฤตฟุตบอลไทยมาเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามงานใหญ่ของมาดามแป้งจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือจะมีการประชุมสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าคองเกรสที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้โดยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้และจะเป็นเจ้าภาพครั้งแรกของประเทศไทยอีกด้วยครับ